สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณล่วงหน้าก่อนเข้าสู่เว็บไซต์ epayfriend ของเรานะคะ สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้นับจากนี้ไปนั่นคือวิชาการทำ เอ็ม แอล เอ็ม ให้ถูกต้อง ด้วยระบบใหม่นี้เราเชื่อว่ายังไม่มีใครเคยสอนคุณมาก่อน ระบบนี้เรียกว่า Automatic Social System ค่ะ เราใช้หลักการ Attraction Marketing มาผสมผสานกับระบบ Social Media และ Test Run Automatic นะคะ ระบบนี้ถูกพัฒนาโดยคุณเซนสร้อยเสนา วิศวกรนักเรียนทุนรัฐบาลออสเตรเลีย จบทางด้านโทรคมนาคม มหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศออสเตรเลีย จากการทำเครือข่ายแบบออนไลน์ของคุณเซน เขาใช้เวลาลองถูกลองผิดมาหลายวิธี และวันนี้คุณเซนได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างรายได้เจ็ดหลักได้ วันนี้เขาสามารถทำให้คุณย่นเวลาความสำเร็จได้เร็วกว่า โดยที่คุณไม่ต้องงมเข็มในทะเล เพื่อลองถูกลองผิดอีกต่อไป เราจะบอกเคล็ดลับที่ไม่มีใครเคยสอนคุณ คุณจะทำเครือข่ายที่ไหน ค่ายใดก็สำเร็จแน่นอน คุณจะได้เรียนรู้ด้วยตนเองผ่านระบบอัตโนมัติของเรา มีทักษะเพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องลงทะเบียนเรียนเป็นหมื่น เพราะที่นี่สอนให้คุณฟรี คุณจะเป็นผู้นำที่ใครๆก็ต้องการคุณ เรามั่นใจว่าความรู้ทั้งหมดช่วยพัฒนาธุรกิจของคุณได้อย่างมืออาชีพอย่างแน่นอน เพื่อทัศนคติที่ถูกต้องในการทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ถ้าหากคุณไม่ได้มีความสนใจการทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม หรือการตลาดแบบออนไลน์ แม้แต่น้อย กรุณาปิดเว็บไซต์นี้ซะ เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้มีความต้องการ แต่ถ้าคุณคือผู้ที่กำลังมองหาสูตรสำเร็จวิธีการทำ เอ็ม แอล เอ็ม อย่างถูกต้องและชาญฉลาด กระหายความรู้การทำการตลาดยังไงถึงจะมีลูกค้า ถึงจะมีทีมงาน โดยไม่ต้องไล่ล่าอีกต่อไป ขอให้คุณทำตามคำแนะนำของเรา ขณะนี้ระบบได้ส่งลิงก์ให้คุณทางอีเมลเรียบร้อยแล้ว คุณเพียงคลิก activate Mail จากอีเมลของคุณ คลิกลิงก์กลับมาเพื่อสร้างโปรไฟล์ส่วนตัวของคุณเปิด social เพื่อ test drive อย่างสมบูรณ์ เพื่อเป็นสมาชิกนักเรียนออนไลน์ฟรีกับเรา หากไม่ได้รับอีเมลกรุณาเช็คที่อีเมลขยะ junk mail junk box สิ่งสำคัญที่สุดเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลกับเราอย่างเต็มที่ อย่าพลาดที่จะติดตามเราในทุกๆช่องทาง ทั้ง Facebook และ Twitter เรายินดีจะช่วยเหลือคุณอย่างเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อความสำเร็จของคุณเอง พบกันใหม่ข้างในนะคะ สวัสดีค่ะ